สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห้งกันอยู่แดงมีฮี่มาพอกันอยู่ป่าเฮ็ดอีกแล้ว มาป่าใหม่ <laughs> เขาเจ้าผ้ามาอีกป่าหนึ่งมาป่าใหม่ ป่านี่เขาเจ้าว่าหมานเฮ็ดละโงกคัก ข่อยมามันสิเป็นจังได สิได้กรีดจนป่าแตกหรือว่าจังไดจังเฮาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่ง ติดตามไปน้ำกันไปน้ำกัน
เห็นเห็น เห็น ว่าเป็นเห็ดละโงก มันเห็ดละโงก ได้เห็ดยัง เอาก็เหมียวได้แล้วได้เห็ดละโงกอ่ะ โอ้เป็นรูเลย มันหอดแล้วมันบอกแบบที่นี่ จะได้ก้มหา ก็ดอกเดียว
อืม มาแหกแหกมันมัน
นี่นี่เดแม่น้องก็ได้ไข่มัน
ใจหนู
นี่ได้ไข่มัน
โอ้ตายแล้ว
คุณได้ไข่มันแล้ว
ดอกไงคัก เอาทุกอย่าง
เคลียร์ค่ะเคลียร์ โอ้คือดอกงามเชีย เจอดอกนุ่มแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็ด เห็ดละโงกมันไม่มันไม่มันไม่ได้อยู่ต่ำด้วยคุณมองไกลๆมันจะเหลืองอุ่ย
โอ้ เห็ดหน้าขาว
เห็ดหนาขาว เปื่อยเบิดหรอ
ขาวเราก็เอานะคะ เราไม่เรียกนะคะ อุ้ยมาตั้งกวงตั้งไกล เห็นก็ต้องเอาเห็ดหาด บ่กล้าย่างไกล เฮ็ดเฮ็ดอิหยังกันแล้วนี่โอ้ยไปไว้ศาลาแล้ว
โอ้ เฮ็ดลำบาก
<laughs> อันเห็ดโคนค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ เออแต่ก็เออจะได้รับเงินผู้เฒ่าแล้ว
มันจะอยู่ถึงเงินผู้เฒ่าบ่ล่ะนั่น
จังว่า เบิ่งสภาพ
สภาพอยู่บนเรือตะขา
<laughs> ฝุ่นดอกสองดอกหนึ่งเท่าแล้วนะไปบ่ได้แล้ว
ได้เราเพิ่นไปใส่กัน
นั่นเดนั่นเดพุ่นลงไปนั่นนั่นย่างไปนั่น
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง สัญญาณกำลังดี
เห็ดผึ่งเหลือง
น้องก็ได้คือกันไหม
เอาเนี่ยเอ๊ะบ่แม่นคนเตะบ่เนาะ โอ้ย โอ้เห็ดมันปูพอดอกใหญ่ๆสิก็เป็นตาเอาอยู่ เห็ดมันปู ดอกใหญ่ๆสิกระเปาะอันนี้อยู่โอ้ ไม่กระสุนกล้องกล้องกระสุนไม่ แดดก็แง่ตาเพราะแดด โอ้ยเนาะมีแต่แนวประกอบแท้เนาะบัดนี้เนาะ สวนดอกมันใหญ่
ตั้งใจมาเก็บเห็ดระโงกด้วยจ้า
โอ้ยโงกมันก็บ่มีให้โงกนี่ล่ะจ้า โงกบ่มีเฮาก็เอาปูไปก่อนแล้วเว้ยจ้า
เดียวกันดูสิ
เออ
มันจะเชื่อเก็บเอานะเอาลงมา ตั้งสิพ่อเสียงนะ
โอ้ยแต่สวนแต่เฮ็ดมันปู เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ โอ้ยอันนี้เท่าแล้วไปสลา เอาตุน
เอาได้
เฮ็ดหำฟัน หมูกับบ่มี
ดอกคนเล่าเลย
มีดอกหน่อยน้ำไปเห็นดอกได้เก่าโลด
เห็นดอกเนี้ยจะเอาดอกเนี้ย
โอ้คืองามเลยเนาะ
กำลังงามๆ
แสดงว่ามันขึ้นน้ำฝนตอนเฮามาด้วย
แม่นบ่
เพราะว่าเฮาตอนตอนเฮายางพา
เอาเอาเลย นำเลยดอก เก็บรถจ้าเอาเลย ตัดขาให้ดูด้วย
เราก็จะตัดขานะคะ
เห็ดหัก แต่ขันได้ที่เราเป็นหมูสิกะไข่เนาะ
เขาบ่เห็นเลยนี่เนาะ
เมียนแต่เห็นกบบ่เหลือ คันเห็นเขาก็เอาไปแล้ว
มันกินได้เลย
อุ้ยโธ่เฮ็ดหยังล่ะนี่ โอ้ยตายห่า
อื่นมันยัง
โอ้ย ดีใจเบิดนึกว่าเฮ็ดเพิง ได้พ่อแกงแล้วจ้าพี่น้อง สรุปเฮ็ด เฮ็ดละโง่มีแต่ดอกงามๆพูนน่ะ ผู้เพิ่นตาดีก็ใครอยู่ผู้เพิ่นตาบ่ดีนี่ติ จบแล้วบัดนี้คลิปเก็บเฮ็ด ไปเลยเด้อบัดนี้ยูโรยูโรยูโรลิ้นรั่วละเมื่อยแห้งอีนี่แม่งอยู่แดงนี่ปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้า รวย